การทำงานของเราตอนนี้เรามุ่งหวังที่สุดว่าภาคใต้จะต้องปักธงได้อย่างน้อยเนี่ย สี่ห้า จังหวัดต้องได้มากกว่าภูเก็ตและภูเก็ตจะต้องรักษาแชมป์กลับมาให้ครบทั้งสามเขตเหมือนเดิมคงจะฝากกับพี่น้องประชาชนนะคะพวกเรายังยืนอยู่ที่เดิมพวกเรายังเหมือนเดิมและพวกเรายังมุ่งมั่นเหมือนเดิมเป้าหมายของเรายังคงคงเดิมและยิ่งใหญ่กว่าเดิมเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะฝากพี่น้องประชาชนคือสนับสนุนพวกเราพรรคประชาชนให้ได้มีโอกาสเป็นรัฐบาลและเรามั่นใจ
อืม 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 อืม
ว่าสิ่งที่เราพูดไว้ต่างๆมันจะเกิดขึ้นได้และเราไม่สามารถประสบความสำเร็จได้เลยค่ะถ้าประชาชนไม่สนับสนุนพวกเราค่ะ
อืม อืม
มีคนมากระซิบ
อืม
หลังดิฉันเนาะว่าอย่าซ่าให้มาก แล้วก็มีพี่คนหนึ่งมาพูดว่าเอออย่าอย่ากวนประสาทอย่ายั่วยุดิฉันก็บอกว่าดิฉันไม่ได้กวนประสาทดิฉันไม่ได้ยั่วยุอะไร
เออ
นักการเมืองทุกคนเวลาเจอกันก็อาจจะไม่ได้จิกหัวหรือว่า <laughs> ทำร้ายร่างกายอะไรกันแบบแบบแบบที่แบบที่ท่านจินตนาการนะคะ จริงๆเราก็พูดคุยกันได้ปกตินะคะแต่ว่าเราก็ยึดหลักการแล้วก็
อืม อืม
ไม่ได้คือการพูดคุยกันสวัสดีกันมันก็เป็นไปตามมารยาทค่ะ แต่เสียงในหัวก็จะเป็นอีกแบบนึง
พวกเรายังยืนอยู่ที่เดิมพวกเรายังเหมือนเดิมและพวกเรายังมุ่งมั่นเหมือนเดิมเป้าหมายของเรายังคงคงเดิมและยิ่งใหญ่กว่าเดิมเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะฝากพี่น้องประชาชนคือสนับสนุนพวกเราพรรคประชาชนให้ได้มีโอกาสเป็นรัฐบาล
อืม อืม
การเลือกตั้งครั้งนี้จะเป็นการเลือกตั้งครั้งแรกในรอบหลายปีที่เสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนจะทรงอานุภาพสูงสุด ดิฉันอยากให้ทุกท่านออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงค่ะ มาพูดเสียงของท่านผ่านคูหาเลือกตั้ง มันเลือกอนาคตของประเทศนี้
อืม
ผ่านคูหาเลือกตั้งมันเลือกอนาคตของท่านเอง
ตอนนี้คุณลิซ่าอยู่กับผมแล้วก็คุณไอซ์รัชนกอยู่กับผมนะครับเดี๋ยวเริ่มที่คุณเริ่มที่คุณลิซ่าก่อนเป็นยังไงบ้างหลังจากเอ่อได้ไปทัวร์ภาคใต้มาแล้วเข้าสู่โหมดการเลือกตั้งแล้ววันนี้อยู่ลำดับเท่าไหร่บอกได้หรือยัง
เรียนด้วยความเคารพว่า ยังไม่ทราบแล้วเดี๋ยวรอลุ้นพร้อมกันจริงๆทุกคนที่เดินมาก็อาจจะทราบคร่าวๆแต่ถ้าตายตัวจริงๆน่าจะเป็นประกาศอย่างเป็นทางการบนเว็บไซต์ค่ะ
เอ้า อ่า เออ อ่าอ่ามีมีในใจไหมอยากอยู่เท่าไหร่
เก็บไว้ได้ไหม
เก็บไว้ได้ <laughs> ถามนี้คุณลิซ่าแล้วคุณลิซ่าแบบรอบนี้ เอ่อ มีความมุ่งหวังที่จะนำเสนออะไรในส่วนของเราในการเป็นบัญชีรายชื่อ
คือสักคิดว่า ระยะสั้นที่สุดเราจำเป็นต้องมีสสถ้าเราจะเป็นรัฐบาลเราจะมีจำเป็นต้องมีสสในภาคใต้นี่คือความมุ่งหวังระยะใกล้ที่สุดเราคุยกันเป็นระยะระยะดีกว่าเนาะแล้วก็รอบนี้ค่ะถ้าเกิดว่าเราไม่ยังไม่มีสสในภาคใต้เนี่ยฉันคิดว่าโอกาสที่จะเป็นรัฐบาลเนี่ยมันก็ไกลออกไปเพราะฉะนั้นการทำงานของเราตอนนี้เรามุ่งหวังที่สุดว่าภาคใต้จะต้องปักธงได้อย่างน้อยเนี่ยสี่ห้าจังหวัดต้องได้มากกว่าภูเก็ตและภูเก็ตจะต้องรักษาแชมป์กลับมาให้ครบทั้งสามเขตเหมือนเดิม
อืม อืม ครับ อืม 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 อืมแล้วเป็นยังไงประเมินหลังจากที่ลงไปบางส่วนแล้วเมื่อวานก็ไปส่งผู้สมัคร
ใช่ค่ะ
กระแสเป็นยังไงบ้าง
เออซึ่งคิดว่ารอบนี้เราประเมินได้อย่างหนักแน่นมากขึ้นเพราะว่าผู้สมัครของเราตลอดการเลือกตั้งตั้งแต่จบปีเลือกตั้งปีหกหกทุกคนทำงานต่อเนื่องในพื้นที่และมันสามารถที่จะประเมินได้อย่างอย่างอย่างหนักแน่นมันอาจจะไม่ใช่กระแสแบบวูบวาบ
อืม ครับ อืม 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 อืม
เนาะมันสามารถที่จะประเมินได้เราเดินไปตรงไหนเรารู้ว่าคนคนตรงนี้ตอบรับเราแบบไหนตรงนี้ตอบรับเราแบบไหนผู้สมัครเองก็มีข้อมูลเชิงพื้นที่มากกว่าครั้งที่ผ่านมาซึ่งคิดว่ารอบนี้อย่างน้อยๆเราจับต้องได้แน่ๆค่ะว่าว่าเรามาในพื้นที่ไหนอืม
ครับ อืม ครับ อืมไปที่คุณไอบ้างนิดหนึ่ง เมื่อวานฮือฮามากตั้งแต่โพสต์ลงในโซเชียล
อ่า
แล้วก็มีคนบอกว่าจะไปรอรับปรากฏก็ไปเจอจริงๆมันมีสองเหตุการณ์คือเจอคุณเฮงแล้วก็เจอเจอแฟนคลับหรือเจอมวลชนที่มาเอาตอนเจอคุณเฮงก่อน
อ่าใช่ค่ะ อืม อ่า เออ
ตอนเจอกันเนี่ยคุยอะไรกันบ้าง
ก็มีประมาณ สองสาม เรื่องนะคะ ดิฉันก็ถามว่าเอ่อเพจข่าวคนชนหรือว่าต่างๆที่ระดมพลมามาจะต่อต้านดิฉันเนี่ยก็คือรู้จักกับพี่หรือเปล่าเกณฑ์กันมาหรือเปล่านะคะเอ่อพี่เองก็บอกว่าไม่มีเดี๋ยวนี้เขาไม่มีอะไรแบบนี้แล้วไม่เกณฑ์นะคะเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวจะไปคุยให้ไปบอกให้ว่าไม่ต้องทำอะไรแบบนี้ดิฉันก็บอกอ่าขอบคุณมากนะคะ
โอ้ โห อ่า เออ เออ
หลังจากนั้นก็แซวกันว่าเออถ้ารอบนี้เนี่ยไม่ได้เป็นรัฐมนตรีเออไม่ได้ไม่ถ้ารอบนี้เนี่ยเรียกว่าเอ่อสอบตกนะคะสสเขตเพราะว่ารอบนี้เขามาลงสสเขตเนาะ
เออ เออเอาแกลงเขต อ่า
จะไม่ได้เป็นรัฐมนตรีเลยใช่ไหมแกก็เหมือนกับว่าพูดทีเล่นทีจริงว่าอาจจะต้องเลิกเลยอ่านะคะอาจจะต้องเลิกเลยก็ไม่รู้ว่าเป็นทีเล่นทีจริงหรือว่ายังไงเออ
อ๋อ โอ้ อ๋อแต่ภาพที่ออกมาพอโซเชียลมันพูดกันบอกว่าโอ้ดูออกมาชื่นมื่นสุดท้ายเนี่ยก็ดูเหมือนมาแบบพอเจอหน้ากันก็ชื่นมื่นปกตินักการเมืองมันก็เป็นอย่างเงี้ย
อืม ก็ นักการเมืองทุกคนเวลาเจอกันก็อาจจะไม่ได้จิกหัวหรือว่า <laughs> ทำร้ายร่างกายอะไรกันแบบแบบแบบที่แบบที่ท่านจินตนาการนะคะจริงๆเราก็เอ่อพูดคุยกันได้ปกตินะคะแต่ว่าเราก็ยึดหลักการแล้วก็
อืม อืม
ไม่ได้คือการพูดคุยกันสวัสดีกันมันก็เป็นไปตามมารยาทค่ะแต่เสียงในหัวก็จะเป็นอีกแบบนึง
แล้วแล้วแล้วเหตุการณ์ที่เราเจออีกคลิปอีกคลิปหนึ่งที่ปรากฏออกมาคือเจอกับมวลชนแล้วลักษณะว่าพอภาพที่ออกมามันเหมือนมีการผลักอกมีอะไรกันด้วยอย่างเงี้ยตอนนั้นเหตุการณ์เป็นยังไงครับ
ค่ะ อืม ก็จริงๆเนี่ยหลังจากที่ดิฉันเอ่อยืนดูคุณเฮงจับเบอร์หรือยืนดูเพื่อนๆจับเบอร์เนี่ยมีคนมากระซิบ
อืม
หลังดิฉันเนาะว่าอย่าซ่าให้มากแต่ว่าหันไปเนี่ยคือคือคนมันยืนเยอะไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าเป็นใคร
อืม อ๋อ
นะคะแล้วก็มีพี่คนนึงมาพูดว่าเอออย่าอย่ากวนประสาทอย่ายั่วยุดิฉันก็บอกว่าดิฉันไม่ได้กวนประสาทดิฉันไม่ได้ยั่วยุอะไรนะคะก็หลังจากนั้นก็เออพอจับเบอร์กันเสร็จเนี่ยก็เดินเดินไปที่เดินไปที่เรียกว่าจะหาที่ถ่ายรูปแล้วกันเนาะ
เออ อืม
แล้วก็เอ่อก็ไปเจอกับคุณน้าซึ่งจริงๆดิฉันต้องให้ข้อมูลว่าเป็นกลุ่มเดิมนะคะกับที่เคยมาล้อมคุณเอกธนาธรแล้วก็ล้อมคุณช่อบนเวทีดีเบต
อืม อ๋อ อ๋อที่ชลบุรี
แล้วก็เป็นคุณป้าท่านเดิมเลยใช่ค่ะที่มีการถึงเนื้อถึงตัวนะคะอย่างที่เห็นในคลิปไปแล้วก็เคยมีการประพฤติปฏิบัติพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยกับคุณช่อแล้วก็พี่เอกมาก่อน
ครับ อ๋อ
ซึ่งเอาจริงๆดิฉันก็ คิดว่าภาพนี้มันไม่ได้สะท้อนภาพของคนชลบุรีทั้งหมดนะคะเพราะว่าในระหว่างที่ดิฉันได้อธิบายอยู่เนี่ยคือแน่นอนว่ามันมีประมาณ
อืม
สามสี่ คนที่เสียงดังนะคะแต่ว่าคนที่อยู่รายล้อมล้อมรอบตรงนั้นน่ะหลังจากที่สถานการณ์มันจางหายไป
อืม อ๋อ ครับ
ทุกคนก็เอาดอกไม้เอาพวงมาลัย
อืม
แล้วก็มาจับไม้จับมือเราแล้วก็บอกว่าคนชลบุรีเนี่ยคือไม่ได้เป็นแบบนั้นทั้งจังหวัด พวกเขาไม่ใช่ภาพสะท้อนของคนชลบุรี
อืม อืม
ค่ะ
โอเคกลับมาที่คุณลิซ่าบ้างครับหลังจากนี้จะไปเดินสายที่ไหนบ้างจะไปช่วยตรงไหนจะไปปรากฏตัวตรงไหนบ้าง
ก็ปักหลักในภาคใต้ทั้งหมด แล้วก็คิดว่าน่าจะไปครบทุกจังหวัดนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเวที
เอาทุกจังหวัดเลยเหรอ
น่าจะครบทุกจังหวัด ก็ตลอดหลังตั้งแต่วันที่หนึ่งเป็นต้นไปจนถึงประมาณวันที่ห้ากุมภานะคะ ก็อาจจะไม่ได้เจอลิซ่าที่กรุงเทพนะคะ ก็จะอยู่ต่างจังหวัดหมดเลย แล้วก็ plan ต่างๆเนี่ยแต่ว่าน่าจะเป็นเวทีปราศัยเนี่ยน่าจะเจอกันจังหวัดใหญ่ๆ อันนี้คงไม่สามารถที่จะไปทุกจังหวัดได้จริงๆ
ครับ
แต่ว่า
อ่า
ด้วยด้วยด้วยความประสงค์ของของทีมของแคมเปญของการเลือกตั้งครั้งนี้
อืม อืม อืม
เราอยากจะให้ไปสัมผัสกับคนในทุกพื้นที่จริงๆ อย่างน้อยเวลาที่เรามาสื่อถามว่าประเมินเป็นยังไง
อ่า
เราคงไม่ได้ประเมินจากส่วนกลางจากห้องแอร์เนาะเราประเมินจากความรู้สึกของคนจริงๆอะค่ะ
โอเคแล้วคุณไอซ์ครับจะไปที่ไหนบ้างครับ
ก็จริงๆ ตอนนี้คิวของไอซ์ก็ให้พรรคเป็นคนจัดการค่ะเดี๋ยวช่วงปีใหม่ก็อาจจะไปภาคเหนือค่ะ
อ่า โอ้ไปภาคเหนือด้วยโอเคอ่ะทิ้งท้ายฝาก
คุณไอแจ้งคิวล่วงหน้าเผื่อมีคนไปต้อนรับ
<laughs> อ๋อเผื่อมีคนไปต้อนรับฝากฝากไว้หน่อยสำหรับพรรคประชาชนแล้วก็บัญชีรายชื่อวันนี้รวมถึงว่ารวมถึงว่าเอ่ออยากจะบอกอะไรกับผู้สมัครของเราอยากจะบอกอะไรกับแฟนคลับของเราเชิญครับในเวลาที่สั้นขนาดนี้
ก็คงจะคงคงจะฝากกับพี่น้องประชาชนนะคะ พวกเรายังยืนอยู่ที่เดิม พวกเรายังเหมือนเดิม
อืม
และพวกเรายังมุ่งมั่นเหมือนเดิม
อืม
เป้าหมายของเรายังคงคงเดิมและยิ่งใหญ่กว่าเดิม เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะฝากพี่น้องประชาชนคือสนับสนุนพวกเราพรรคประชาชนให้ได้มีโอกาสเป็นรัฐบาล และเรามั่นใจ
อืม
ว่าสิ่งที่เราพูดไว้ต่างๆ มันจะเกิดขึ้นได้ และเราไม่สามารถประสบความสำเร็จได้เลยค่ะ
อืม
ถ้าประชาชนไม่สนับสนุนพวกเราค่ะ
อืม ครับคุณไอซ์แล้วครับ
สำหรับไอซ์นะคะ ไอซ์คิดว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการเลือกตั้งที่สำคัญนะคะ ในรอบ สิบห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชน
อืม
ฉันทามติที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยพูดมาผ่านคูหาเลือกตั้งเนี่ยก็ถูกบิดเบือนมาตลอด ไม่ว่าจะเป็นรัฐธรรมนูญ หกสิบ ที่มีสวสามารถที่จะมาเลือกนายกได้
อืม
ทำให้พรรคอันดับหนึ่งไม่สามารถที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้มาสองครั้งแล้วนะคะ
อืม อืม
แต่การเลือกตั้งครั้งนี้จะเป็นการเลือกตั้งครั้งแรกในรอบหลายปีที่เสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนจะทรงอานุภาพสูงสุด ดิฉันอยากให้ทุกท่านออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงค่ะ มาพูดเสียงของท่านผ่านคูหาเลือกตั้ง มันเลือกอนาคตของประเทศนี้
อืม
ผ่านคูหาเลือกตั้งมันเลือกอนาคตของท่านเอง ว่าท่านอยากจะได้อนาคตสีแบบไหนนะคะ จะเป็นสีที่สดใสแบบสีส้ม หรือว่าอาจจะเป็นสีที่หม่นหมองแบบสีเทา ดิฉันอยากให้ท่านออกมากำหนดสิ่งนี้ด้วยตัวเองนะคะ มาใช้สิทธิ์ใช้เสียง ท่านจะเลือกพรรคประชาชนหรือไม่เลือกก็ได้แต่ว่ามันเลือกอนาคตของท่านกันค่ะ
ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึง Super Thanks ช่อง YouTube มติชนทีวีกันด้วยนะครับ